เรากสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเราโลกนั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการเกษตรศาสตร์นำไทย รายการนี้ผลิตโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อถ่ายทอดผลงานวิจัยที่เป็นประโยชน์สู่ท่านผู้ชมนะครับเพื่อให้ผลงานเหล่านี้ช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงไข่คงจะทราบกันดีนะครับว่าเป็นอาหารที่บำรุงสุขภาพราคาถูกและก็ปรุงได้ง่ายแต่วันนี้นะครับเราจะพูดถึงไข่สุขภาพกันหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าไข่สุขภาพคืออะไรไข่สุขภาพนั้นคือไข่ที่มีปริมาณของสารไอโอดีนและโอเมก้าอยู่ข้างในนะครับมากกว่าไข่ปกติทั่วๆไปเป็นประโยชน์กับร่างกายครับวันนี้เราไปชมเรื่องของไข่สุขภาพกันในช่วงภูมิปัญญาแผ่นดินท่านผู้ชมคงรู้สึกรำคาญนะครับถ้าเวลาที่เราวางอาหารหรือขนมไว้เนี่ยมีแมลงตัวเล็กๆไปตอมและแมลงนี้กัดด้วยนะครับผมกำลังพูดถึงมดครับแต่ว่าอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านหนึ่งให้ความสนใจกับมดอย่างจริงๆจังๆจนสามารถจัดตั้งพิพิธภัณฑ์มดขึ้นมาได้วันนี้เราจะไปชมพิพิธภัณฑ์มดกันครับในช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยและช่วงสุดท้ายครับช่วงรู้เพื่อรวยช่วงที่จะทำให้คุณผู้ชมรวยขึ้นมาได้คุณนรวัฒน์จะพาท่านไปชมวิธีการแปรรูปข้าวกล้องนะครับซึ่งเมนูเด็ดในวันนี้ก็คือข้าวหมากข้าวกล้องครับ และทั้งหมดนั้นนะครับก็คือสาระดีๆที่น่าสนใจของรายการในวันนี้ติดตามชมได้เลยครับ
ไข่กับการประกอบอาหารของคนไทยเป็นสิ่งที่เคียงคู่รู้ใจกันมานานแล้วไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวานอีกทั้งยังมีกรรมวิธีการปรุงที่ง่ายดายไม่ยุ่งยากไม่ว่าจะเป็นไข่ลวกไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้ม และไข่ยังมีราคาที่ถูกกว่าอาหารชนิดอื่นถ้าเปรียบกับคุณค่าของอาหารที่ได้รับในราคาที่เท่ากันแล้วเพราะไข่หนึ่งฟองจะประกอบไปด้วยโปรตีนไขมันวิตามินและแร่ธาตุจะเห็นว่าทุกครัวเรือนย่อมมีอาหารรูปทรงรีรีที่เรียกว่าไข่ติดครัวไว้อยู่เสมอ การสร้างไข่สุขภาพหมายถึงการเสริมธาตุอาหารต่างๆได้แก่ไอโอดีนและโอเมก้าเข้าไปในไข่ให้มีความเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในแต่ละวันจากความพยายามของนักวิจัยโดยภาควิชาสัตวบาลและศูนย์วิจัยและพัฒนาการผลิตสัตว์ปีกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ทำการวิจัยเพื่อเพิ่มปริมาณไอโอดีนและโอเมก้าในฟองไข่ให้สูงขึ้นและทำให้การใช้ประโยชน์ของไอโอดีนและโอเมก้าในร่างกายดีขึ้นด้วย ไอโอดีนเป็นธาตุอาหารที่พบได้ในดิน พืช และในอาหารทะเล เพราะถ้าร่างกายขาดไอโอดีนก็จะทำให้เกิดเป็นโรคคอหอยพอก หรือโรคเอ๋อได้ ส่วนโอเมก้าเป็นกรดไขมันที่มีมากในอาหารทะเล และในปลาทะเลที่กินสาหร่าย และพบในปลาทะเลเขตอบอุ่น ซึ่งจะช่วยพัฒนาสมองในเด็กและสตรีมีครรภ์ ส่วนในผู้ใหญ่จะช่วยให้หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นที่ดีขึ้น และจะช่วยสลายไขมันจำพวกไตรกลีเซอไรด์ในเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุของการเป็นโรคหัวใจ และที่สำคัญผู้ที่แพ้อาหารทะเลก็สามารถรับประทานไข่สุขภาพนี้ได้ ซึ่งการศึกษาวิจัยพบว่าการเสริมสารโพแทสเซียมไอโอไดด์ในอาหารไก่ไข่ ห้าจุดสองห้า กรัม ต่ออาหาร หนึ่ง ตัน สามารถทำให้ได้ไข่ที่มีไอโอดีนไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ไมโครกรัม และไม่มีผลเสียแต่ประการใดต่อสมรรถภาพการผลิตไข่ของแม่ไก่ ส่วนโอเมก้าจะได้จากการผสมน้ำมันปลาทูน่าลงไป สามเปอร์เซ็นต์ ของอาหารไก่ ควบคู่กับรำสกัด เพียงเท่านี้ก็จะได้ไข่ที่อุดมไปด้วยไอโอดีนและโอเมก้าแล้ว และนี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพของคนไทยให้แข็งแรง โดยวิธีการที่ไม่ยุ่งยาก ราคาถูก ผลผลิตที่ได้สม่ำเสมอ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถซื้อหาผลิตภัณฑ์ไข่สุขภาพนี้ได้ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการผลิตสัตว์ปีก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม